สวัสดี FC สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับผมจารอ๊อดเหมือนเดิมครับผม
พ่อข้าวโพดหวานหรือข้าวโพดข้าวเหนียว
อ้าวเขาว่าข้าวโพดหวาน
หวานตัวแม่ดูเปลือกไม่รู้ไง
สวีทสวีทสวีท
ได้ยินข่าวว่า มะพร้าวช่วงนี้ มีประโยชน์ต่อร่างกายมาก <laughs> ผมก็เลยลองเอามาดูสัก3ลูก <laughs> พากันฮิตเหลือเกินมะพร้าวเนี่ย เดี๋ยวจะลองดูครับวันนี้3ลูกเลยนะ นี่ก็มาถึงบ้านนะครับ มาถึงบ้านก็5 โมงกว่าๆนะครับ วันนี้ก็จะให้แม่แตง
เอาน้ำไว้ด้วยนะ น้ำเอาไว้ใส่ด้วย
จะให้แม่แตงปิ้งข้าวโพดนะครับข้าวโพดหวาน
ก็ป๋าอยากกิน
จะใส่3ลูกเลยเหรอ
พ่อตากับลูกเขยอยากกิน
จะใส่3ลูกเลยเหรอ
ไหน
ข้าวเม่าอ่ะ
นี่
สองลูกพอ
สวย
ติดกระมังให้
นี่ครับ
มะเดื่อ
มะเดื่อยักษ์ครับ ได้กินแล้ว
น้ำลูน
ตอนนี้คุณพ่อกำลังชำ
กำลังเพาะ
กำลังเพาะแล้วก็ตอนกิ่งนะครับ ใครสนใจนะครับ ทักมาได้นะครับ คุณพ่อจัดส่งทางอะไรนะเคอรี่เหรออะไรนะ
ไม่ระบุ
ไม่ระบุใช่ไหม
เพราะว่าส่ง3บริษัทเลย
ครับผมจัดส่งให้ได้นะครับผมใครสนใจนะครับ ลูกนี้ลูกสุกแล้วนะครับ สุกแล้วนะครับ จะเป็นสีแดงๆนะครับ ลูกใหญ่มากมะเดื่อยักษ์เขาเรียกมะเดื่อยักษ์หวานครับตัวนี้ อันนี้สุกแล้วคุณพ่อเก็บมาให้กิน เดี๋ยวผมจะให้ FC ดูเนื้อข้างใน เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่มีเม็ดนะครับ ไม่มีเม็ด สุกแล้วครับ อันนี้กินได้เลยนะครับ หวาน
ไม่ได้เอาไฟมาติดตรงนี้ด้วย
หวานมากครับ มันก็เหมือนมะเดื่อธรรมดาเราแต่ว่าตัวนี้มันสุกแล้วมันหวานแล้วใหญ่ด้วย
เวลาปิ้งย่างข้างนอกจะได้ไหม
ใครสนใจนะครับทักมาเดี๋ยวจะให้คุณพ่อจัดส่งให้เลยครับ รับส่งทุกจังหวัดครับ เดี๋ยววันไหนว่างๆผมจะพาชมสวนของคุณพ่อนะครับว่า ในบ้านมีอะไรบ้างปลูกอะไรบ้างนะครับ ก็คือต้นๆเลยก็คือผักหวานนะครับ กำลังเก็บเมื่อวาน โอ้โหแม่คุณเอ้ย
กี่ปีแล้วไม่ได้ใช้อ่ะ
เอาไปขัดให้หน่อย
พอแล้ว
ฮะ
สองลูกพอแล้ว
ของลูกพอแล้วเหรอ เอาขันใหญ่ๆมาตรงน้ำ
เดี๋ยว จะใส่
ก็การใช้ชีวิตของผมอยู่นี่ก็ราบรื่นฮะไม่มี อะไรครับไม่ ก็คือมันไม่ลำบากอย่างที่คิดไว้นะครับก็ ทำมาหากินไปถนัดอะไรก็ทำไปนั่นนะครับ คุณพ่อก็ จะเกษียณปีนี้แหละครับ ส่วนคุณแม่ก็เกษียณแล้วนะครับคุณแม่ก็อยู่ที่ร้านขายของ นะครับ นั่นคือเตาแม่แตงกำลังย่างนะครับ ย่างข้าวโพดหวาน ก็คือไปทำงานผมก็ไปกลับทุกวันนะครับไม่ได้นอนหน้างาน นะครับ ไปกลับก็ประมาณ60ไปกลับประมาณ60กว่าโลนะครับ ก็น้ำมัน500 GFR คันนี้วิ่งได้4วัน เติม500วิ่งได้4วัน นะครับก็ทำงานวันละ800นะครับก็คูณไปครับ ผมก็เหลือใช้อะนะครับ เหลือส่งให้ลูกด้วย แล้วก็ มีเงินมา ส่วนมากไม่ค่อยได้ซื้ออะไรกินหรอกครับ <laughs> มีแต่คุณแม่ซื้อให้กิน
ดูแล้วดูยังไงเป็นข้าวโพดหวานข้าวโพด
ก็ฝักมันใหญ่ไงแม่
ข้าวโพดข้าวเหนียวมันจะฝักเล็ก
ใช่ มันไม่ใหญ่ขนาดนี้ นู่นมันเท่าตัวนู่น เท่าเปลือกตัวนู่น
มือสะอาดยัง ยายได้กินขี้มือคนวันนี้ กินขี้มือลูกเคย
ตรงนี้เป็น
ลูกเดียวพอไหม น้ำลูกเดียวพอ เออเอา
ฉันจะรู้ไหมฉันไม่เคยทำเนอะ
สองลูกเอาเลย เอาให้มันอืดๆไปเลยจะได้ไม่ต้องเคี้ยว <laughs> เป็นข้าวต้มไปเลย อย่าให้ปลายมีดโดนน้ำมันจะเปรี้ยว
แม่แตงบอกว่า2 ลูกก็พอ3 ลูกเดี๋ยวไม่ได้นอนเยอะ
ตาดีๆ เอาช้อนขูดเอาก็ได้มั้ง ได้ไหม
ฮะ
โอ้
มันแก่แล้วจะเอาช้อนขูดยังไง มะพร้าวขาวยิ่งกว่าผมอีก อู้หอม นี่ครับ ข้าวโพดปิ้ง โอเคมันมืดแล้วเนาะเดี๋ยว รอวันไหนว่างๆเดี๋ยวกลางวันจะรีวิวให้ดูใหม่ นะครับผม สวัสดีตอนเย็นแล้วกันนะครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ